เดี๋ยวพาไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ CATL นะคะที่เขามองว่าโอกาสในการเข้าไปตั้งโรงงานในสหรัฐก็มีเหมือนกันทำไมถึงมองแบบนั้นตามกันในช่วงของ Business Insight ค่ะ ซี เอ ที แอล เนี่ยถือว่าเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่สัญชาติจีนรายใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีข้อกำหนดแล้วก็กฎเกณฑ์บางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถเข้าไปลงทุนในสหรัฐอเมริกาได้ แต่ว่าล่าสุดผู้บริหารของทาง ซี เอ ที แอล นะคะประเมินนะคะว่าก็มีโอกาสเหมือนกันในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ที่อาจจะผ่อนกฎเกณฑ์บางอย่าง และทำให้เขาเข้าไปลงทุนในสหรัฐอเมริกาได้นะคะ โดยถ้าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยอมผ่อนปลนข้อจำกัดการลงทุนของจีนในห่วงโซ่อุปทานของรถยนต์ อี วี ก็ทำให้ทางโรบินเจิงนะคะผู้ก่อตั้งของ CATL คาดว่าเขายินดีเลยนะที่จะลงทุนในสหรัฐแม้ว่าก่อนหน้านี้จะถูกขัดขวางโดยรัฐบาลของยุคโจไบเดนก็ตาม หลายปีที่ผ่านมาค่ะเดโมแครตกับรีพับลิกันเองนะคะก็ใช้มาตรการการค้าที่เข้มงวดเพื่อจะจำกัดบทบาทของจีนในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของสหรัฐแล้วก็อ้างถึงความกังวลด้านความปลอดภัยและการแข่งขันทางเศรษฐกิจมาตรการเหล่านี้ก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นจากนโยบายการค้าในสมัยแรกของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็กำหนดอุปสรรคสำคัญต่อบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ของจีนซึ่งมักจะได้รับประโยชน์จากการอุดหนุนของรัฐบาลจีนในบรรดามาตรการที่เข้มงวดเหล่านี้นะคะแบตเตอรี่เองที่ผลิตในจีนก็ไม่มีสิทธิ์ค่ะที่จะได้รับเงินอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าจากสหรัฐและการนำเข้าของแบตเตอรี่เองก็ต้องเผชิญกับภาษีขออภัยนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าของจีนเองก็ต้องเผชิญกับภาษีนำเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะร่างกฎหมายที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรครีพับลิกันล่าสุดยังพยายามจำกัดการอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ที่ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ของจีนด้วยแม้ว่าจะได้รับอนุญาตจากแบรนด์ยานยนต์นะคะอย่าง Ford อย่าง Tesla พูดง่ายๆคือแม้รถยนต์จะไม่มีข้อจำกัดแต่ถ้าใช้แบตจีนก็จะมีข้อจำกัดทันทีนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้ดูแค่ด้านนอกเท่านั้นแต่เข้าไปดูไส้ในด้วยดังนั้นก็จะส่งผลอย่างมีนัยสำคัญของผู้ผลิตแบตเตอรี่จีนอย่าง CATL ค่ะอุปสรรคทางการค้านะคะก็ทำให้ทั้ง CATL เองแล้วก็ทาง บี วาย ดี ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งหลักเนี่ยไม่สามารถเข้าตลาดสหรัฐได้โดยตรงรายงานก็ระบุนะคะว่าสองแบรนด์นี้ซึ่งถือว่าเป็นผู้ผลิตชั้นนำของจีนเนี่ยนะคะอาจจะพยายามนะคะในการที่จะเข้าไปในตลาดสหรัฐให้มากขึ้นกว่านี้ส่วนยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกตอนนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าในตลาดสหรัฐก็มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างมีนัยสำคัญและถ้ามีการผ่อนปรนข้อจำกัดดังกล่าวแล้วก็ทรัมป์เนี่ยนะคะพยายามที่จะทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ก็มองว่าถ้าเปิดกว้างต่อผู้ผลิตยานยนต์ต่างชาติที่ผลิตรถยนต์ในประเทศมากขึ้นก็อาจจะช่วยให้ CATL เข้าไปลงทุนได้ด้วยเหมือนกันทรัมป์เคยกล่าวในบทสัมภาษณ์นะคะจากรอยเตอร์สเมื่อเดือนสิงหาคมบอกว่าสหรัฐเนี่ยจะให้แรงจูงใจ และถ้าจีนรวมถึงประเทศอื่นๆเนี่ยต้องการเข้ามายังตลาดสหรัฐและขายรถยนต์พวกเขาก็จะสร้างโรงงานในสหรัฐได้แล้วก็จะต้องจ้างแรงงานชาวอเมริกันด้วยก็เหมือนเป็นการเปิดรูมเอาไว้นะคะว่าก็ไม่ได้กีดกันทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้ปิดประตูตายไปเลยนะคะแต่ว่าถ้ามีการสร้างโรงงานทำให้เกิดเศรษฐกิจแล้วก็ถ้ามีการจ้างแรงงานก็อาจจะเป็นผลบวกกับเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ทำให้ฝั่งของรัฐบาลยินยอมได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้นะคะ ซี เอ ที แอล ยังทำอะไรไม่ได้นะคะต้องบอกแบบนี้เพราะว่ายังมีข้อจำกัดที่อยู่ในยุคสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดนอยู่นะคะแล้วก็รถยนต์นะคะอย่างเช่นรุ่น Mustang Mach-E แล้วก็ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องตามกันนะคะว่าทางด้านของตัว Ford เองที่กำลังจะเปิดโรงงานในรัฐมิชิแกนเพื่อผลิตแบตเตอรี่เนี่ยนะคะเขาเองจะใช้เทคโนโลยีของ ซี เอ ที แอล จะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ทางด้าน Tesla เองก็ลงนามในสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิเทคโนโลยีของ ซี เอ ที แอล สำหรับโรงงานที่ผลิตแบตเตอรี่ในรัฐเนวาดาด้วยเหมือนกันซึ่งเดิมทีนะคะมีการวางแผนว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในปีหน้าแต่ว่าตอนนี้นะคะก็ต้องดูด้วยเหมือนกันว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรเพราะว่าอีลอน มัสก์เองก็มีบทบาทมากขึ้นในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ สองจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ ซี เอ ที แอล ยังเป็นซัพพลายเออร์แบตเตอรี่สำคัญหลักสำหรับโรงงานในเซี่ยงไฮ้ของ Tesla ด้วยแล้วก็ปัจจุบันเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดมีกำไรมากที่สุดของ Tesla ซึ่งก็ย้ำให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้ว ซี เอ ที แอล ก็เป็นเหมือน strategic partner ของ Tesla ของอีลอน มัสก์ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะ
นะครับเจ้าตัว ซี เอ ที แอล หรือว่า CATL หนิงเต๋อซื่อใต้เนี่ยก็จะอยู่ที่มณฑลเจ้อเจียงก็คือใต้เซี่ยงไฮ้ลงมาเล็กน้อยนะครับคนที่เขาก่อตั้งชื่อว่าจางยี่ฉุนหรือว่าโรบินเจิงนะครับคนนี้ก็อายุ ห้าสิบหก ปีเรียบร้อยไปแล้วนะครับทีนี้นะหลายคนบอกว่าแล้วจะไปเปิดโรงงานเขาจะยอมเหรอต้องบอกแบบนี้ครับเวลาที่เขาบอกว่าตั้งกำแพงภาษีของยานยนต์จีนเขาไม่ได้ตั้งกำแพงภาษีกับ
แบตเตอรี่
กับยี่ห้อจีนนะครับ
อ่า
ถ้ายี่ห้อจีนแต่ผลิตที่ยุโรปไม่เจอนะครับ
อืม
เพราะตามหลักการนำเข้าส่งออกอยู่ที่ country of origin หรือว่าแหล่งกำเนิด
อืม
ดังนั้นเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเป็นรถยี่ห้อจีนแบตเตอรี่จีนแหล่งกำเนิดอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไม่เข้าข่าย
อืม อืม
คือหลายคนอาจจะสับสนบอกว่าเอามันไปตั้งในนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้ดิเขาไม่ได้ดูที่แบรนด์ครับเขาดูที่แหล่งกำเนิด
ค่ะ
country of origin นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคงมีความซับซ้อนและเดี๋ยวจะได้ดูว่าแล้วจะเกิดการเคลื่อนย้ายฐานทุนหน้าตาเป็นแบบไหนอีกบ้างนะครับเอาทีนี้ไหนๆคุยถึงเรื่องของตัวแบตเตอรี่ไปแล้วเรามาดูตัว
อืม ค่ะ
อี วี กันบ้างครับว่าที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยที่บอกตลาดยานยนต์โลกค่อนข้างซบเซานะครับ Volkswagen อาจจะจำเป็นต้องมีการที่จะปิดโรงงานเนี่ยสามแห่งด้วยกันตอนนี้เนี่ยภาพรวมของ บี อี วี แบตเตอรี่ อี วี กับ พี เอช อี วี ก็คือ Plug-in Hybrid เป็นอย่างไรกันบ้างรายงานข่าวจากรอยเตอร์รายงานนะครับว่าชาลส์เลสเตอร์ซึ่งเป็นผู้จัดการข้อมูลบริษัทวิจัยตลาด Rho Motion เปิดเผยบอกว่ายานยนต์ไฟฟ้าและ Plug-in Hybrid ทั่วโลกเลยก็คือรวมสองประเภทนะครับคือ บี อี วี แล้วก็ พี เอช อี วี ปรับตัวขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมนี้เทียบกันกับเดือนเดียวกันนะครับของปีที่แล้วโดยยอดขายของจีนปรับตัวขึ้นเยอะเลย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยอดขายในยุโรปปรับตัวขึ้นแค่ จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแต่เพิ่มขึ้นในแง่รายปีเป็นเดือนที่สองติดต่อกันแล้วภาคส่วนยานยนต์ยุโรปตอนนี้เจอกับความท้าทายเยอะนะครับต้นทุนการผลิตที่สูง การจัดการเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าการหลั่งไหลเข้ามาของรถยนต์ต้นทุนต่ำกว่านะครับจากคู่แข่งจากจีน สะท้อนภาพนะครับเช่นกรณีของ Volkswagen ที่ระบุเดือนตุลาคมว่ามีแผนปิดโรงงานอย่างน้อยในสามแห่งในเยอรมนี ข้อมูลจาก Rho Motion บอกว่ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ไฟฟ้าเองก็ดีหรือ Plug-in Hybrid อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคันทั่วโลกเลยในเดือนตุลาคมยอดขายในจีนปรับตัวสูงเป็นประวัติการณ์นะครับหนึ่งล้านสองแสนคันจากบรรดาหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นคันนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกาและแคนาดายอดขายยานยนต์ไฟฟ้าปรับตัวขึ้น สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น คันในขณะที่ยอดในยุโรปนะครับยอดขายที่ สองแสนหกหมื่น คันนะครับโดยที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยถ้าเทียบกันกับปีที่แล้วแต่อย่างไรก็ตามครับถือว่าลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนในส่วนอื่นๆของโลกเองยอดขายปรับตัวขึ้นนะครับของ บี อี วี และ พี เอช อี วี เนี่ยอยู่ที่ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Rho Motion พูดในแถลงการบอกว่าตลาดยานยนต์ไฟฟ้าของจีนยังไม่มีท่าทีว่าจะชะลอตัวลงแต่อย่างใดนะครับในขณะที่ก้าวเข้าสู่สองเดือนสุดท้ายนะครับยอดขายรถยนต์ที่แข็งแกร่งในปีนี้ก็ยังเดินหน้าอย่างแข็งแกร่งต่อไปด้วยนะครับสำหรับยานยนต์จีนเองนะครับถามว่าทำไมเติบโตเร็วคำตอบก็คือว่าถ้าเกิดว่าท่านขับขี่ยานยนต์สันดาปภายในที่เมืองใหญ่นะครับรถท่านก็จะเป็นป้ายสีฟ้านะครับ
อืม
ท่านวิ่งได้หกวันต่ออาทิตย์
อืม
เพราะว่าในแต่ละ สัปดาห์ในแต่ละวันเนี่ยแอปพลิเคชันก็จะบอกว่าวันนี้ทะเบียนที่ลงท้ายด้วยสองกับแปดห้ามวิ่ง
อ๋อ
อ่าก็จะบอกมาก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านรวยท่านมีรถสองคันก็อย่างหนึ่ง
อือหือ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่เป็นแบบนั้นท่านมีรถคันเดียวท่านก็วิ่งได้แค่หกวันแต่ถ้าเกิดเป็นรถทะเบียนเขียวขาวเป็นรถยานยนต์ที่เรียกว่าพลังงานใหม่ บี อี วี พี เอช อี วี ที่เข้าข่ายท่านวิ่งได้เจ็ดวัน
อ๋อ
สะดวกกว่าก็เป็นวิธีเลยครับว่าใช้มาตรการแบบนี้เนี่ยเข้ามา
อืม
แล้วเขาจะเลือกอะไรล่ะครับเขาต้องเลือกแบบเขียวขาวนะฮะ
ค่ะ
ยานยนต์ไฟฟ้าก็จะง่ายกว่า
เพื่อขับได้เจ็ดวันแล้วก็มี
ท่านเลย
subsidy จากรัฐบาลอีกด้วยนะคะแล้วก็ช่วยโลกด้วยนะคะมีหลายมิติทีเดียวถึงบอกว่าจริงๆรัฐบาลมีส่วนสำคัญมาก
ถูกต้อง อืม
ในแต่ละอุตสาหกรรมใช่ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด
ในการกำกับนะ
Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ